สวัสดีทุกคนนะฮะผมก็อยู่กับผมนะฮะในรายการ PJCS Projectcaststudio นะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Payday The Heist นะครับไม่ใช่ The Hit นะครับที่เข้าใจกันมา
ไม่ ใช่ The Heist ครับไม่ใช่ The Heist ครับ The เฮีย
นะ
โอเคโอเค
ครับ
ครับสวัสดีครับ
The Hit
นี่คือรายการ SLC Gamer TV ตอนนี้อยู่ในเกม PJ The Year นะ ก็ประมาณนี้
<laughs> ซึ่งเราก็อยู่กันในด่าน เขา
ด่าน Counter Fit ครับ
ก็เลย
Counter Fit
Counterfeit
โอ้มั่วแล้วมั่วแล้ว
มีชื่อย่อเขาตีน
Counter
เขาตีน
ผมเรียกเป็นเขาตีนฟิต
เขาตีน
เขาตีนฟิตนะ
ไปในระดับ normal นะฮะพิมพ์อะไรกันเนี่ย
โอ้ยพอเออจะได้แคส <laughs> ได้แคสอัพลง YouTube เอ้ย
ไป
เออ
เอาแล้วครับหัวห้อง
เฮ้ย4 บวก 4เท่ากับเท่าไหร่ครับ
นะชิบะเลย
เอ้ยแปด
ไม่ใช่ อุ้ย
ไปแฮด
อุ้ย
ไป
โอเคเริ่มเลยครับ
อ่า เอานี่เอาเฮ้ย เฮ้ยลืมเลยอ่ะอ๋อไม่ลืมเลย
กลับ
ไม่ลืม ทำอะไรอะจะลืมแล้ว
เปล่า
ลืมตีดี
เอาอะไรไปดีเนี่ย
สูตรนี้ก็คือคอมแพค5ซัมมาชิงกัน ไม่เอาหนังควายไป
ไม่ต้องเอาไอ้ sentry gun มาหรอกเอาไหนดี เอา ผมไม่มี medic bag ไม่ได้อัพนะลืม
Medic bag เอ้ยผมเอา medic bag ไปเองครับ
ผมเอาเด็กไป
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าคุณโกคุณโก คุณโกคุณโก
อ้าวชิบหายคุณโกปิดเสียง
เขาบอกว่าปิดเสียงนี่นะ
อ๋อ อะไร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 
<laughs> คุณโกเอา medic bag ไปเออ medic 2 ammo 2ครับแล้วก็ thick skin 2 cable 2แล้วก็ tripmine 2แล้วก็อุ้ย
ถุย
เคเบิลเนี่ยสายเคเบิลเหรอฮะ
เอาสตาร์ทเอาแอมโมสอง
อ๋อเอาสายเคเบิลไปแล้ว
เคเบิล
ใส่เคเบิล อ๋อใส่
มีสายเคเบิลแล้วมีสายไฟไหมฮะ
จะ
เอา เอา
เทียบ
ไปเลยดีกว่า
คอมแพค5 AK M79
ผมเล่นแต่สายไอ้ ใส่อะไรนะ
อ๋อเทคนิเชียนใช่ไหมเทคนิเชียน
พี่เอกครับพี่เอกครับ
เทคนิชเชียนคลัช
ไก่กับไข่เลยเกิดก่อนกัน
โอ้โหนี่ถามที่อยู่
เป็ดครับ
คำถามเลยตรงนั้น
เป็ด
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพูดถึงเดี๋ยวว่า
คุณดูคุณโก <laughs> หัวล้าน
หัวล้านหัวล้าน เฮ้ยคุณโกกดดิกด
กดเลยกดเลย
ready
เขารวยไงหัวล้าน
Bodie's pool repair.
ไป
บอดี้กูดิ
มันอาจจะข้ามได้นะสกิปเหมือนกับภาค
เหมือน Payday 2 ฮะข้ามได้
สองได้
Sorry to hear that, sir. We'll send our guys over right away.
Yeah yeah เฮ้ย ไม่ได้ปรับภาพประมาณ นี้
Suit up, load them, get to work.
Shut up
Shut up and go to work.
<laughs> ตอนนั้นผมอ่านเป็นเงี้ย
Shut up thank you and you ไป ยังแหลกทีเดียว ไม่แหลกมันนะเฮ้ย มันเนียนได้ป่ะไม่เนียนไม่ได้ใช่ป่ะ
เนียนได้ครับ
ไม่ได้
ฮัลโหล
โยโย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวผมขอหาตะขอก่อน
โย
หาของ
ตะขอ
ของ
จะขอไอ้โคบาโคบา
อ๋อโคบามีโคบาแล้วมีนี่ไหมฮะควายบา
โจะโจะ อ๋อ
คุยบา
สักหน่อย
คุยบา
ก็โอบามา
โคบา <laughs> เอาใครวะเนี่ยโห
รู้สึกว่าผมเริ่มเนี่ยอยู่ใกล้นิ้วมากเนี่ย
เฮ้ยคอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่าง
ผมเริ่มใกล้นิ้วมากเนี่ย F เนี่ยใกล้ใกล้ดีมาก
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเห็นใครวะเฮ้ย ไปเจอโคบาแล้วผม
เอาไฟล์สตรีมขึ้นมันก็เลยแหลก
เฮ้ยเฮ้ยพอ
เอายังเอายังเอายัง
เอาอะไรไหม
ปีวันเดือน
ไป หมอบลงหมอบลง
Go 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 get down
หมอบลง
On the ground
down down get down.
On the ground bro
จะไปไหน ลงดิ
Stay where you are.
Come with me สโลว์ไงมาด้วย
Down.
ดิว ไม่ใช่ดิวแฮก
เอาแล้วอีนั่น
โอ้ติดภาคแรกไอ้ติดภาคสองมาหมดเลยลืมไป ไปกด C อย่างนั้นจะเปลี่ยนอาวุธ
ว่างั้นอ่ะ คุมข้างนอกไปคุม คิวสตี
ไม่ด่านนี้เหมือนด่านไอ้นั่นเลยฮะไดมอนไดมอนไฮ
อืม คล้าย
คุณโก้คุณโก้อยู่เนี่ย
ๆนะ อยากเที่ยวทะเลไม่อยากปล้น
ไม่อยากปล้นเหรอไปเลยครับทุย
ผมไม่
ไปไม่ได้
อยากแปล ไม่อยากปล้นแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แต่เอ้ยอยากไปทะเล
ตำรวจมาแล้ว
ไปทะเล
โอ้ยสโลว์
แต่พอฟ้า
เฮ้ยชิบหายลืมปรับแดงว่ะชิบหายแล้ว
เอาใช่ไหม
ลืมปรับแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคงไม่มีใครคอหรอก
เออมีคนคอ
เอา ปล่อยแม่ง
แต่ไม่รับแม่ง ลืมปรับแดงเลยมีคนคอมา
เอาพี่เอก
โอ้ข้างนอกสวัสดเต็มเลยครับ ยิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยซันนี่บอย
ไอช็อต
โอเคหายคอแล้วคิด
พี่เอกครับพี่เอกมีอะไรให้ดู
อะไร ไหน
เนี่ยครับนี่ครับ
สระว่ายน้ำ โอ้สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ ไหนนะ
เซ็กซี่จังเลย เซ็กซี่เหรอเนี่ยผู้หญิงเซ็กซี่
อะไร
headshot
ทำอะไร
ผู้หญิงเซ็กซี่แล้วก็ยิงแล้วก็ฆ่าแม่งตาย
วิ่ง moonwalk แบบดิจิตอลเพื่อเอาคือ
โอ้ยข้างนอกเยอะเลย
เฮ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะ เฮ้ยเฮ้ย
มาตั้งขบวนแห่
มา
มา
แม่ง เฮ้ยอาวุธใหม่ machine gun อาวุธใหม่ machine gun
ออน เข้า
สโลจังเว้ย
ยิงแม่ง headshot อุ้ยแน่นโล
มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ ไปตั้งค่าเล็กน้อย
โอ้
พี่เอกพี่เอก
ฮะ โอ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้
อุ้ย
เอานี่ไปกิน
โอ้ยไกลละเปยอ่ะเฮ้ยไปเก็บกระสุนเลย คุณเอก
โอ้ย
คุณเอกเออ
โอ้ย ไหวอย่างงี้
อ๋อ
เยอะไปเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยโลโลโล
ผมเข้าหลังให้พวกคุณนั้นไปผมเข้าหลังก่อน
โล โลมองไม่เห็นเลยเออเข้าได้แล้วอุ้ย
แต่
โอ้โลโอ้ย
ยิงมั่วแล้วตอนนี้
กะลีกะลีลันเซอร์
โอ้ย
นี่
โอ้เฮิร์ตแล้วเฮิร์ตแล้ว
เยอะเยอะเยอะ เยอะ ที่หายผมครับ
โอ้ย แต่ละคนเริ่ม hurt กันแล้ว ซีโฟ
ตรงนี้ไปป้อมซะก่อนที่หายแล้วไง
เอาผมเอา sentry gun มาเหรอวะเนี่ยนึกว่าเอานั้นมาอีก
ไอเอาป้อมมา
ป้อมปืนมา
พี่เอก
ก็ดีแล้วเอาป้อม
ดู sniper ไม่ใช่ sniper <laughs> มันเป็นเลเซอร์นี้ เลเซอร์เลเซอร์
ให้ดูอ่ะ ตามผมมาเลย เนี่ย
ตั้งตรงกลางบ้านแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้โหภาคแรกทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
ถ่ายรูปก่อน
ลงสกรีนช็อต
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยชิบชิบชิบหาย
ยิงไม่โดนอะไรทั้งสิ้น
หาย
กระสุนจะหมดด้วยซ้ำ
ยิงเอง
โอ้ย
โหลด reload reload เฮ้ยเอา โอ้ย
ลอย
โล่
Fucking Jill
โล่โล่โล่โอโล่มาใหญ่ เฮ้ยโล่
สุดจะหมดแล้ว
อุ้ย ชิบหาย
ไอ้ sentry gun นี่ของใครอ่ะ
ของผมมาแล้ว
อ๋อเอา
ติ๊ก
เฮ้ย เอาพี่เอกมี DLC อ่ะ
อ่าฮะ
เอา
เฮ้ยยิง
คุณซันนี่คุณซันนี่คุณซันนี่มานี่คุณซันนี่
มีทั้ง
อะว่า
Come on here
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเชี่ย
ตึ๊ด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 
เฮ้ยสับ
Hands up motherfucker อุ้ย level up 70
เชื่อไม่ใช้ไม่แต่รับ
โกคุณโกคุณโกอยู่เปล่า
วางกระเป๋าในคลัสอุ้ย
ว่าหลับ
นั่นหลอบหลับแล้ว
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยช่วยช่วยหน่อย
วางกระเป๋าหน่อย
เฮ้ยคุณพี่เอพี่เอ
เอาไม่มีผมมีแฉลง
เฮ้ยแฉลง
พี
ใครมี่แฉลง
ขึ้น
เฮ้ย get the fuck up เอายังไม่ได้
เอ้า
เฮ้ย stand up เอา
เฮ้ย
แอมเมอร์ฟูนี่ป่ะอ๋อ
ไม่ได้ด้วย
level up มันเลยเพิ่มนี่ให้เร็ว
เจ็ด หก ห้า
เร็วๆทันไหม
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
บักช่วยบักช่วยเดี๋ยวช่วยนี้ให้เดี๋ยวดีให้เออ
ไม่มีบังเกอร์ไปไปละ
ที่ เรียบร้อย โอ เค
thanks man โอ้ย อะไรกันนุกกันหนาเนี่ยตัวเอง
ไงต่อ ไงต่อไงต่อ
แล้วใครวะน่ะอ๋อซันนี่
โอ้
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เจ็บเจ็บ
อ้าวชิบหาย
อืมอืม อืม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  อ๋อ
Open the tab
ไปดิวแล้วก็นี้
แท็บเล็ต นี่มันแท็บเล็ต
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ไม่เปิดไปเปิดไฟเปิดไฟ
ผมเปิดน้ำก่อนเอ้ยไม่ใช่ดึงสายยางก่อน
เดี๋ยวผมไปเปิดไฟ
สาย สายน้ำสาย
สายยาง โอเคสายยาง
โอ้ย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  จะอะไรนะ
อุ้ยชีดอุ้ยตามเออ โอ
เก็บตับ้ซ้ำที
ย กินตับซ้ำขี้โอ้ย โอ้
โอ้ยข้างบนข้างบน
ชิบหาย
โอ้โอ้
โอ้ย
ก๊อกน้ำไปเปิดก๊อกน้ำ
โอ้แล้วเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยได้แล้วได้แล้วกระสุนอุ้ย
อืมเวล161 แล้ว
กลัวจะลง กลัวจะลงฆ่าคนนะสิปัญหา
อ้าว เฮ้ย ใครมันชาร์จ power วะ
เฮ้ยบูลโดเซอร์แน่นอน
แน่นชุดแน่นอนน่าจะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย
อยากให้ไอ้ภาคสองอ่ะมันมี
เรา เว้ยเรา
DLC นะ DLC ที่แบบยังไงเพิ่มเวลนะเออ เพิ่มเวลจากเวล100เป็น150 200อย่างเงี้ย
อยู่ดีก็เพิ่มไม่ครับ
อ้าวชิบหาย
หมายถึงในภาคสองอ่ะ น่าจะมี DLC มาใหม่
อ๋อ
เป็น DLC เพิ่มเวล
ตอนแรก
โอ้
ถ้าเกิดเราไม่มี DLC ก็จะครับเวล145ครับตอนแรก
ใช่
อ่ะฮะ
ภาคแรกมันเวลเยอะ อัพได้ทุก skill อย่างเงี้ย
แต่ภาคสองอะเริ่มตันถึง100เออเอาง่าย
มันอัพได้ไม่หมดภาคสอง อยากจะให้มี DLC ใช่ไหม
ๆไม่หมดอ่ะเออเอาง่ายๆเออ เฮ้ยแน่นชุด
โอ้ย
แน่นชุดเอ้ยแน่นชุด แน่นชุดทำไฟหลุดแน่นชุดทำไฟหลุด
<laughs> ไม่หลุด
โอ้โหโอ้ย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 
แน่นชุด แน่นชุด
เยอะจุงเว้ย
แน่นชุด
เอาเฮ้ย
ไหวเปล่า
ไม่ไหวเดี๋ยวผม
แน่นชุด
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง อ้าว reload อีก ผมเจอแน่นแน่นเกาะ แน่นแน่นเกาะใช่ไหมแน่นเกาะใช่ไหม
แน่นชุด
Sentry กันหมดแล้ว Sentry กัน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
โอ้ข้างนอกไม่อย่างกัน อย่างกับเห็บ
ข้างนอกโอ้ยหนีหนี
เออลอย
Get the fuck
อุ้ย sniper
แม่งมาต้องสอนอเลย
อุ้ยแน่นชุดแน่นชุดเอ้ยเหี้ย
อืมลอย โอ้ย
โอ้โห
อืม
เอ้ย
ไหนนั่นตัววะ เห็น
สะใจมาก
เหี้ยข้างนอกแน่นชุดข้างนอก
ไหนโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้
นี่ ชี้ชี้ชี้แล้วชี้แล้ว ชี้แล้ว
ไปดูความเท่ของผมกัน
นั่นช่วงข้างนอกเหรอ
เออข้างนอก
เอา
โอ้ข้างในเยอะมากเลย
ยูดเลย
ไอเชียแน่นชุด
โอ้ยจับตัว
อ้าว มาได้ค่าแต่ skill เหล็กโอ้
โอ้ย เลเซอร์
แน่นไฟแน่นไฟเหรอแน่นไฟ
เล่นไฟ
แน่นไฟ
ระวัง เลเซอร์เลยไปหนึ่ง
เอาแล้วพวกคนเขาทำอะไรกันนะพวกคน เขานอนอาบแดดอย่างสบายใจเลยครับ
อืม หน้าแดงไม่จะไม่แดง
อุ้ยอุ้ยใครวะ
อืม
เฮดชอ
กิน ระเบิดไปโกโก้คันทีเดียว อืม หมดสักที
อุ้ยอู้
ใช้แบบสิ้นเปลืองอะ
ชิบหายชิบหายแล้วไงครับ
ชิบหายไม่อยากซื้อใหม่
ไม่อยาก
ชิบหาย
เอ้ยบ้านมันราคาแพงนะเว้ยโอ้โหบ้านราคาแพง
โอ้ย มันพัง <laughs> มันพังไปเนี่ยผมใช้ปืนระเบิดอะ
เฮ้ย ใครมี medic มั่ง
ข้างนอกอย่าไปเก็บกระสุนมากเลยข้างนอก
โอ้ย เครื่องตัดหญ้า
ไอ้ชื่อเริ่มมากเลย
เครื่องตัดหญ้า
เมดิกอยู่นี่
โอ้ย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 โอ้
เฮ้ย
ย
หนีออกมาหนีเข้ามาหนีเข้ามา
นี่ออกมา
หนีเข้ามาเอาเฮ้ย
โอ้ย
ตำรวจตำรวจตัดไฟเฮ้ยตำรวจตัดไฟเฮ้ย
ระวังถูกคอนเซอร์นะ
ตำรวจตัด เฮ้ยเน้นชุดเน้นชุดตัดไฟเน้นชุดตัดไฟอุ้ยเน้นชุดตัดไฟ
นั่นไง อืม ตุ่มเลยไหมตุ่มไรเดอร์เลยโอ้
ตู้มไรเดอร์ตู้มไรเดอร์ เน้นชุดตัดไฟ
โห sniper โอ้โห เมื่อกี้
sniper
เมื่อกี้เห็นวิธีกระสุนไหมฮะผ่านหน้าไปวิธีกระสุนมา
ไม่เห็น ไม่เห็นเอ้ย
เฮ้ยนี่ตัวอะไร
เอ้ยตรงนี้
โอ้ยใครเขา
มาทำไม
เฮ้ย แม่งเฮ้ยเน้นชุดเน้นชุดใหม่แล้วเน้นชุด เน้นชุดตัดไฟ
โอ้ย
เน้นชุดตัดไฟ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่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 เฮ้ยเจ้า
เน้นชุดตัดไฟ อุ้ยเน้นไฟตัดไฟ
เรียบร้อย
เน้นไฟโอ้ย
เฮ้ยใครล้มคนแรกเป็นต้นนะครับเอาง่ายๆ
ล้มมาแล้วไม่ใช่เหรอตอนแรก
<laughs> เฮ้ยใครล้มคนที่สอง
เป็นคู่เกย์
ใครล้มคนที่สามเป็นหน้าตาดีครับ
โอ้โหหน้าตาดี
ใครไม่ล้มเลยนี่ อะไรดี
เกินไปป่ะไม่ล้มเลยเนี่ย ด่านนี้น่าจะยากต้องไม่ล้มเนี่ย ใส่กระเป๋าตั้งหน่อย
เฮ้ยซอสพริก
ซอสพริกเหรอซอสพริก กินซอสพริกหน่อย
ผมล้มสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยใช้
กินซอส
medic save
มีดิ
ด็อกเตอร์
โอ้ไม่
เอ้ย
มา
เอาโดดไปข้างบนแล้วโดดไปทำไมไม่ใช่สไปเดอร์แมน
เยี่ยมมันสอนนอนเลยชิบหาย
เอาเซนี่กันหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอางี้ใครลง
แอ ammo หมดแล้ว
ท้าย
เอาตัดไฟอีกแล้ว ระวังนะใครตัดไฟอ่ะ
แน่นชุดแน่นอน แน่นชุดตัดไฟ
แน่นชุดยังพอหลบได้อยู่
ซันนี่ค่าจ่ายเฮ้ย
โอ้โหนั่นกู
ว่าแล้วบูลโดเซอร์แน่นชุดบูลโดเซอร์
เอ้ากำเอา <laughs> ยิงระเบิดใส่เพื่อน
อ้าว ตายเลยครับผม
ใครเอาปา grenade launcher มา
อุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยเยอะเยอะอุ้ย
ที่จริงภาคนี้เพื่อนมันไม่โดนนะระเบิดอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยเยอะ หายอุ้ยแน่นไฟ
ใช่ป่ะ
โอ้ยมันมาเยอะเลย
แน่นไฟอุ้ย
ข้างนอกมาทางสอนอเลย อะไรเปิดน้ำ
เราไปเปิดน้ำมา
ชาร์จไป
จัดไปเปิดน้ำอุ้ยเยอะอุ้ย sniper
น้ำแตกน้ำแตก เปิดน้ำ เดี๋ยวสักหน่อยน้ำแตกนะฮะต้องระวังด้วย
เฮ้ยลืมไปข้างในเปิดไม่เอ้ยข้างในเข้าไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะล้มอ่ะ
โอ้ได้ double damage นะตอน
วิ่ง อย่างไว วิ่งอย่างไวไปอย่างรอ กอกน้ำ
เดี๋ยวผมเปิดเองใครก็ได้กันไป
ระวังนะจ๊ะดีฟด้วยดีฟไปเพื่อน ดีเฟนดีเฟน เข้าบ้านดีกว่า
เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเลย
เฮ้ยแน่นไฟแน่นไฟ
เฮ้ย
โอ้โห shotgun เจอ shotgun นี่กลัวหายไปเลย
เอ้ยสไตสตอกสตอกสไตสตอกสไตเอ้ยสตอกสไตอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
Medic bag เอ็น
จะตาย
เบเกอร์
อุ้ยจะตายแล้วเฮ้ยจับตำรวจ โอ้ชิบหาย ชิบหายจะจับตำรวจกันหน่อยเข้าบ้านเถอะอุ้ยเฮ้ย
ไป
ออเพน
เปิดน้ำอีกแล้ว
ว้าว
ใครปิดน้ำน่ะ
บูลโดเซอร์
แน่นชุดแน่น
อีกแล้ว
แน่นชุดแน่นอนอย่างนี้ แน่นชุดต้องเดาแน่นอน
ระวังนะ
ไง
โอ้โล่โล่
โอ้โห
แน่นชุดต้องโล่
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยยิงไม่โดน ตายยังโฟกัสเซอร์
ตายนานแล้ว
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
อุ้ยเต้นโอ้ยโอ้ย เล่นชุด
ลอยลอย
ลอยเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหน
แน่นชุด เฮ้ยโคบา
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เออเขา
เฮ้ยโคเคอร์
แน่นโล่
เฮ้ยไม่
แนโรยังพอใครไอ้พอใคร <laughs> ภาษาบ้านมาใช้อีกแล้ว
แน่นโล่ โล่
เฮ้ยเพื่อนจะล้มแล้ว
ผมขอไปเอาไปก่อนรอบนึง
ล้มก่อนก็ได้ล้มสักครั้งก็ได้เป็นไรเนาะ
โอเค
เออกระสุน MC กระสุน MC อยู่นี่
ดูเลือดของซันนี่แค่สะดุดก้อน
ไม่รู้ ไม่รู้เป็นไรนะคือพอเลือดยิ่งใกล้หมดนี่ยิ่งแบบ save ตัวเองเยอะ <laughs> แทบจะไม่ล้มแทบจะ
ตอน
เฮ้ยนั่นไงพูดไม่ขาดคำ โอ้ยมาจากถิ่นไหนน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ยชิว
อ้าวเฮ้ย
นู่นน่ะคุณ
โอ้แน่นโล่แน่นโล่แน่นชุด
เฮ้ย
โอ้โหเจอแล้ว
แน่นอนอุ้ย
sniper เหรอ หนักจัง
โอ้
ยิงหน้ามันยิงหน้ามันหน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้ว
หน้าแตก
หน้าแตกแล้วหน้าแตก
เฮ้ยหน้าแตกแล้ว ยิงเองอุ้ย
เฮ้ยเพื่อนล้มแล้วจะได้ไง
ซันนี่ช่วยหน่อย
โอ้โหไปยังไกลเลย
ผมจะคงช่วยคุณไม่ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวไปช่วยนะไปช่วย
ยิงแน่นชุดก่อน
มา
เฮ้ย มา
เออ
เอา ใครช่วยนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ฮะ
<laughs> มีแน่นชุดมีครบเลยมา
อ๋อ
ไหวเปล่า
เฮ้ยช่วยหน่อย
โอ้ยข้างในเข้าข้างในก่อน
เฮ้ยแน่นชุดตัดไฟ
โอ้ย
แน่นชุดตัดไฟ
ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอ้ยฆ่าคนด้วยนี่วะโอ้โห
ชิบหาย โดนตายแน่นอนอู้
ไม่ภาคนี้ใครฆ่าเคยโดนหักเอง ไม่เหมือนภาคสอง
โดนหักตัง
โดนภาคสองโดนหักตังค์นะภาคนี้อะไร การเกิดจะน้อยลง
ตั้ง การเกิดจะน้อยลง ภาคสองโดนหักตังค์หักตังค์วันละ10,000 บาท
เออ
เอาเฮ้ย medic กระสุนหายไปไหน
เพราะว่ามัน up skill ไม่ได้มันเลือกแบบนั้นไม่ได้
แน่นชุด
อัพนี้มันอัพ
หลับแล้ว
ไล่ไป
EP 5อุ้ย เออ อุ้ยยิงแม่งเลย
โห
อุ้ยโอ้โห
ใครมาเล่น
ตรงนี้เงียบเลยอะ
ใครยังมาเล่น Serious Sam เนี่ย
เออเห็นเหมือนกันเลยเห็นแซมเครียด
ไหน
แซมเครียด
จับได้ป่ะ เดี๋ยวจับตำรวจสักนาย กำ
เอาคามัน
ใครมัน turn off the valve
นั่นไงโอ้ยคุณพ่อมาอีกแล้ว
แน่นชุด อู้แน่นชุดอู้
เดี๋ยว ยิงหน้าไปครับ ให้หน้าแตกหน้าแตก
<laughs> หน้าแตก
<laughs> แน่นชุด
มาถูกงาน
เออมาถูก
หน้าแตก
พวกคุณได้ยินเสียงนาราชกันไหม
ได้ยิน
C4
คุณโก้
C4
อุ้ยสไน
ยังมีสไนครับด่านนี้
อุ้ยสไน อุ้ย
โอเค
อุ้ยเต็ม
ติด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 
What the fuck
กระเป๋ามันแล้วเหรอกระเป๋าอะ
เฮ้ยมันนี่
เก็บเก็บเก็บทั้งหมด
เก็บ
จะมีที่มันหกออกมาอยู่เนี่ย
เก็บ เลยเอ้ย Let's roll
ใครเป็นนักโดเฮ้ยผมเก็บแทบไม่ทัน
โอ้โหไม่ทันเลย
Escape Escape ไปกันเถอะ วิ่งคนแรก ผมว่าโทกัลเซอร์มันต้องดักที่หน้าทางเข้าไอทางออกแน่นอน
โอ้ 10 บาท10 บาท10 บาท
โอ้ โห sniper
เอ้ย10 บาทอยู่นี่เอ้ย
เฮ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วเฮ้ยเ
10 บาท
ฮ้ยคุณซันนี่
อุ้ยอุ้ย
เยอะเลยเดี๋ยว
เอาคุณโค้ชช่วย
อุ้ยอุ้ยไม่ค้างแล้วอุ้ยเอา
ชิวตายแต่ผมจะตายก่อนชิวไหมเนี่ย
อ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
ไป
วิ่งอ้าวตรงไหนวะ
มาสิคัส
วิ่งวิ่งเตวิ่ง
มันไม่เหมือนภาคสองไม่พอไอ้ด่านที่มันให้หนีท่อโอ้ยโอ้ยคุณพ่อมา
อ๋อ อยู่ห้อง
โอ้โห
เอาเฮ้ยโดนสตัน โอ้ย
นี่ คุณพ่ออยู่เนี่ย ยิงให้หน้าแตกดิ โอ้ล้มจนได้ไปเลยไปเลย โอ้ หน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้วยิงหน้ามันนั่นแหละ Thank you teacher.
โหคุณซันนี่แม่งวิ่งเป็นคนแรกเลย
เบรกประตูวิ่ง นี่ไง
เอาแล้วคุณโกไปไหนเราคุณโก
ข้างบนคุณโกลงทางอยู่
เอา
โอ้ยโกหลงทาง เฮ้ยคุณโกเร็วๆ
ไม่เป็นไรเป็นสีเขียวแล้วยังไงก็หนีได้อยู่
เฮ้ยคุณโกเอาชิบหาย
เฮ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
โอ้โห เพื่อนผมบอกคำว่าเพื่อนน้ำตาแทบไหลเขา
โอ้เขาว่าเพื่อนนะ
ว่างั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มีไหม
ไปตัวเอง
คำว่าเพื่อนน้ำตาแทบไหล อีก1 นาที1 นาที2 นาที
เฮ้ย
เจออะไรอะ
ไม่
ขึ้นไปไม่ได้ว่ะแม่งไม่มีบันได
หลุมอะไรวะเนี่ย
เออเอ้ยลงไปเลยเอ้ยไม่ต้องไม่
ไม่ทันหรอกผมว่า
เออไม่ทันไป
ไป
รู้ เออ
ตาม
คัสโตดี้เจอดิ
แบ็คเกอร์เกมเมอร์อยู่ในคุกเรียบร้อย
ที่วิ่งแบบวิ่งโอ้ moonwalk ครับ
มึงวอ
<laughs> มันบอก
เอา
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย1 นาทีเลยศูนย์พี่โอ้เย่
มาเร็ว
เอ้ย ผ่านแล้ว
วิ่ง moonwalk
ฆ่ามันไป3 คนอะผมอะ
โอ้ผมฆ่าไปหนึ่งคน
อ้าวลบเยอะที่สุด <laughs> เจอปุ๊บ
ได้เงินน้อยมากเลย800อ๋อผมออกไงทีนี้ภารกิจมันไม่ครบมั้งอะไรแค่นี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ โจโจ
ไปก่อนครับก็
จบกันไวๆเลย
จบในการ Castgame แล้วก็